นี่คือภาพของคุณยายวัย 92 ปีที่ใช้ครีมกันแดดทาหน้าทุกวัน แต่ไม่เคยทาที่ลำคอเลย ไม่นานมานี้นะครับ ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันเทคโนโลยีในมิวนิกประเทศเยอรมันได้ออกมาอธิบายว่า คุณยายคนนี้ได้ใช้ครีมที่มีส่วนผสมของ SPF ป้องกัน UV บนใบหน้ามาตลอด แต่เธอกลับไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นทาบนลำคอนานกว่า 40 ปี ถึงแม้ว่าความชราความเหี่ยวย่นจะเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ แต่ภาพนี้ก็แสดงให้เห็นว่าแสงแดดทำให้เราผิวแก่ก่อนวัยและเสื่อมสภาพก่อนวัยอันควรได้ครับ เนื่องจากรังสี UV สามารถผ่านทะลุหนังกำพร้าและหนังแท้ จนไปทำลาย DNA ในเซลล์ ส่งผลทำให้เกิดความเสียหายบนชั้นผิวหนังกำพร้าเลยทำให้เราหน้าดำแล้วมีจุดด่างดำตามมาครับ เคสคุณยายเลยนะครับ ก็เทียบให้เห็นถึงความอันตรายของแสงแดดและรังสี UV และแสดงให้ถึงความสำคัญของครีมกันแดดครับ ผลสำรวจพบว่าคนที่ใช้ครีมกันแดด SPF 15 ขึ้นไปเป็นประจำ สามารถลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งผิวหนัง